ข้อ 36 นะคะ โจทย์กำหนดแผนภาพต้นใบมาให้ แล้วถามว่าข้อมูลชุดนี้ข้อใดเป็นจริง อย่างแรกนะคะ เราก็จะนำเลขที่โจทย์กำหนดให้เขียนออกมาก่อนว่ามีเลขอะไรบ้าง ก็จะได้เป็น 3 7 5 16 14 13 แล้วก็ 20 22 21 22 อีก แล้วก็ 3 10 31 ทั้งหมด 12 ตัว ซึ่งก็คือฐานนิยม แล้วเราก็จะนำตัวเลขพวกนี้มาเรียงจากน้อยไปมากก็จะเป็น 3 5 7 13 14 16 แล้วก็ 20 21 22 แล้วก็ 22 อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ 30 31 โดยเราจะเริ่มหาจากค่าเฉลี่ยก่อน สูตรการหาค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยก็จะเท่ากับผลรวมส่วนด้วยจำนวนทั้งหมด โดยเราจะนำ 12 จำนวนนี้มาบวกกัน ก็จะเท่ากับ 204 ส่วนด้วย 12 เท่ากับ 17 ต่อมาเราก็จะมาหามัธยฐานกัน ก่อนที่เราจะหามัธยฐานนะคะ เราก็ต้องนำข้อมูลที่ได้มาเรียงจากน้อยไปมากหรือจากมากไปน้อยนะคะ สูตรการหามัธยฐานก็จะเท่ากับ n บวกด้วย 1 ส่วนด้วย 2 เท่ากับ 12 บวก 1 ส่วน 2 เท่ากับ 6.5 6.5 นะคะ ก็จะเป็นข้อมูลระหว่างตัวที่ 6 กับตัวที่ 7 นับไปประมาณจุดกึ่งกลางนะคะ เราก็จะนับไป ตัวที่ 6 ก็จะเป็น 16 แล้วก็ตัวที่ 7 จะเป็น 20 ก็จะเท่ากับ 16 บวกด้วย 20 แล้วก็ส่วนด้วย 2 แล้วก็จะเท่ากับ 18 และสุดท้ายก็คือ ฐานนิยม ฐานนิยมก็จะเท่ากับ 22 เพราะว่าเลขที่ซ้ำกันมากที่สุดคือ 22 สุดท้ายนะคะ เราก็จะมาสรุปค่าเฉลี่ยก็จะเท่ากับ 17 แล้วก็ต่อมามัธยฐาน ก็จะเท่ากับ 18 และสุดท้ายฐานนิยมเท่ากับ 22 พอเราหาได้แล้วเราก็จะนำไปเปรียบเทียบกับช้อยด้านบน ก็จะได้ค่าเฉลี่ยน้อยกว่ามัธยฐาน แล้วก็มัธยฐานน้อยกว่าฐานนิยม เพราะฉะนั้นข้อที่ 36 ก็จะตอบข้อ 4